นี่ไงผมรู้วิธีในการปลดล็อกเจ้านี่แล้วนะครับผม Gatling P เนี่ยเพื่อนๆก็คือต้อง top 10 win นะครับเราถึงจะได้เขามาครอบครองนะครับผมไม่สามารถกดปลดล็อกได้ในส่วนของกระเป๋า unit ตรงนี้นะทุกคนเอาละคลิปนี้เรากลับมาอยู่กันใน map ทอย พืช vs Zombie ครับผม จะไป toilet ตลอดเลยนะครับผมเห็นล็อบบี้แล้วมันคุ้นๆน่ะก็เลยแบบติดปากนะครับเพื่อนๆเมื่อวานผมไปฟาร์มมามี 1,250 gem นะครับผมแล้วก็อย่าลืมในส่วนของ quest ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการฟาร์ม gem นะครับผมค้นพบความลับบางอย่างสำหรับ map นี้ถ้าเราไปเล่นคนเดียวใช่ไหมมันจะยากมากนะครับผมใช้เวลาเป็นแบบเกือบชั่วโมงอะในการผ่านด่านนะครับแต่ถ้าไปกับเพื่อนๆยิ่งไปเยอะยิ่งง่ายครับผมเพราะว่ามอนเนี่ยมีแค่ระดับเดียวนะครับเราจะเจอซอมบี้ที่แบบว่าอ่อนยังไงก็คือถ้าไป5คนมันก็จะอ่อนอย่างนั้นนะครับผม <laughs> มันจะไม่เพิ่มความยากให้เราในส่วนของตรงนี้อันนี้ดีผมชอบนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอผู้พัฒนาเขาอัปเดตนะครับผมถ้าเขาจับทางได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แก้ไขนะครับเพื่อนๆมาดูซิว่าเราจะปลดล็อกตัวไหน กับ 1,250 gem ของเราเอาเป็นแคตตัสไหมผมชอบน้องสไปซ์อ่ะ น้องสไปซ์กับเจ้านี่นะครับผม เป็นข้าวโพดใช่ไหม Kernel Put แปลว่า ไม่รู้ครับผม <laughs> เฮ้ยอุ้ยปืนใหญ่ป๊อปคอร์นเพื่อนๆ ปืนใหญ่ข้าวโพดนะครับผม Cob Cannon เนี่ย 4,500 gem ไม่พอไม่พอแล้วตัวนี้ Spike Rock 150 gem ทำไมมันคุ้นๆตัวเดียวกันปะเนี่ย อันนี้ก็ Spike Rock เอ้า ตัวเดียวกันนี่อ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วถ้าใครเป็นสายเติมนะครับผมสามารถกดซื้อได้ตรงนี้เลยแต่ว่าถ้าใครเป็นสายฟรีไม่เป็นไรนะครับก็ฟาร์ม gem มาสามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผมดีนะระบบแบบนี้ใช้ได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้ต้องเติมอย่างเดียว799 Robux อีกหนึ่งวิธีก็คือติด top 10 Endless นะครับผมก็จะได้ตัวนี้ไปครอบครองเหมือนกันครับ Shadow P Shooter ตัวเดียวกันนะครับโอเคเรามาปลดล็อกกันนะครับผมจะปลดล็อกตัวไหนดีเอาเป็นตัวนี้ไหม Kernel Kernel กับ Cactus น้องสไปซ์2ตัว แล้วเราก็ฟาร์ม gem เพิ่ม หรือว่าเราจะไปฟาร์มต่อ เอาเป็นตัวโหดๆทีเดียวเลย ผมว่าเอาตัวนี้ดีกว่า3ตัวเลยอะแคตตัสมา1ปุ๊บ มา1ปั๊บแล้วก็ Spike Rock อีก1โอเค3ตัวครับเหลือ150 gem นะครับผม <laughs> ใส่แคตตัสไปใส่ Spike Rock ไปก่อนแคตตัส แล้วก็เอาตัวนี้ออกเฮ้ยผมว่าเอาตัวนี้ออกดีกว่าตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมพืชกินแมลง เราใส่ตัวนี้ไปโอเค X ตีมมาเลยพวกเพราะว่ารอบนี้เรามากัน5คนครับคิดว่าน่าจะไหว1 2 3 4เอาหายไปไหนคนนึงอย่าบอกนะว่าอีกคนไม่โหลดอ๋อมาแล้ว กว่าจะมาเราได้ hard ใช่ไหมเพราะว่าขึ้น hard แบบนี้คิดว่าน่าจะใช่นะเพื่อนๆมีน้องๆคอมเมนต์บอกมาครับว่าให้ซื้อพระอาทิตย์ก่อนนะครับผมเราจะได้ฟาร์มเงินได้เร็วๆพระอาทิตย์อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้คือระเบิดนะครับ cherry bomb พระอาทิตย์ตรงไหนอ่ะ ผมไม่รู้ว่าปลดล็อกตรงไหนนะครับผมเมื่อกี้ก็ไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ไม่เป็นไรเรามาวางกันก่อนนะครับผมจะเริ่มจากน้องสไปซ์ก่อนก็แล้วกันนี่น้องสไปซ์เขาตีเป็นเส้นตรงวางไว้ตรงนี้ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน175นะครับผมนี่ยิงออกมาเป็นหนามแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ผู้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 เสียงเขาพ่นหนามนะครับผมพากเองซะด้วยส่วนเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับ300ขอผมฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะ หรือว่าเราจะวางไปให้ครบเลยแล้วค่อยกดอัปเกรดทีเดียว เราวางให้ครบเลยก็ได้ ดูความสามารถตัวนี้บ้างนะครับผมเจ้า Spike Rock Spike Rock วางตรงไหนได้เอาตรงนี้ได้ไหม มันขึ้นสีแดงอะ ถ้าขึ้นสีแดงวางไม่ได้นะครับผม อ๋อเขาต้องวางในทางแบบนี้ โอเคแสดงว่าตรงนี้ที่วางไม่ได้น่าจะติด hitbox เจ้านี่นะครับผมพวกพืชเดี๋ยวมันจะมี hitbox ค่อนข้างใหญ่ ผมวางตรงด้านหน้าตรงด้านหน้าตรงนี้ เฮ้ยตรงนี้ดีกว่าอ่ะวางตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอฝูงนี้ไปก่อนวางเลยปั๊บเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นให้ซอมบี้มาเหยียบแล้วก็ทำ damage ทีเดียวหายไปเนี่ย แต่ว่าอัปเกรดได้นะถ้าอัปเกรดได้ก็ไม่น่าจะเป็นทีเดียวหายนะครับผมกดอัปเกรดเป็นเลเวล2เลยนะอัปเกรดเป็นเลเวล2มานะครับผมดูสิ การโจมตีของเขาเป็นยังไงเอ่ยซอมบี้เหยียบหนามเหยียบเหยียบเหยียบ เป็นไงเจ็บไหม หนามทิ่ม หนามทิ่มเท้า เหมือนไม่สะกิดซอมบี้เลยอะมาวาง corner กันต่อเลยครับผมเพื่อนๆผมวางไว้ ตรงนี้ได้ใช่ไหม ไม่น่าจะกินพื้นที่เพื่อนเขานะครับผม รัศมีการโจมตี up max ก็น่าจะครอบคลุมอยู่แหละโอเค เงินที่ใช้ในการอัปเกรดนะครับจาก1ไป2ครับผม250กดอัปเกรดเป็นเลเวล2เอาทำไมอัพไม่ได้เดี๋ยว ติดอะไรอ่ะต้องซูมหน้าจอเข้ามาใกล้ๆนะครับ <laughs> อัปเกรดยากซะด้วยไม่มีคีย์ลัดนะครับผมจาก2ไป3 350ครับเพื่อนๆและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล3รู้สึกว่าพืชทุกตัว max เวล3หมดเลยเหรอ ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ผมก็เพิ่งเล่นได้แค่2วันเองนะพูดเหมือนเล่นนาน อัพ spike ต่อกลับมาอัพ spike ต่อเฮ้ยอย่าเหยียบเพื่อนโอเค อัพ spike จาก2ไป3 250ปึ๊บ เอา อ๋อเมื่อกี้กดไม่ติดนะครับผมอัพเป็นเลเวล3มาโอเค หูย รัศมีกว้างมากนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเขาไม่ได้ทำ damage เหมือนกับตัวอื่นนะดิ คือเขาให้เดินมาเหยียบเฉยๆนะครับผมเขาตีไม่ได้ผมยังไม่เห็นเขาตีเลย bloxth.com มีบริการใน map เพชรกูทั้งสัตว์หายาก gem ราคาถูก ID พร้อมเล่นและจำหน่าย unit ใน map Toilet Tower Defense หรือจะเป็น map สุดฮิตอื่นๆใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอัพน้องสไปบ้างจาก2ไป3นะครับใช้พระอาทิตย์350ครับผม max เวล3เหมือนกันมันมีตัวที่ stun ได้ด้วยนะเพื่อนๆไม่รู้ว่าของใคร ของเราหรือเปล่าเพราะว่าเขายิงออกไปเป็นแบบขาวๆอย่างเงี้ยเจ้าตัวเคอร์เนอร์เนี่ยเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยมันเป็น เมล็ดพันธุ์นะครับผม เขายิงเมล็ดพันธุ์ออกไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อ๋อของเราโอเคผมก็ยังว่าอยู่ว่าตัวอะไรเนี่ยสามารถ stun ซอมบี้ได้ที่แท้ก็ของเรานี่เองนะครับงั้นเราวางไปรัวๆเลย มี limit ในการวางไหมอะถ้า limit ในการวางตัวรวมเนี่ยอยู่ที่9นะครับเพื่อนๆแต่ว่า limit ในการวางตัวเดี่ยวๆเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่ามี limit หรือเปล่านะครับผมบางทีผู้พัฒนาเขาอาจจะกันไว้ไงคือบางตัวมัน OP มากนะครับผมกันว่าคนเขาจะเอาไปเล่นแล้ววางรัวๆนะครับก็เลยให้วางจำกัดเหมือนกับ Five Nights Tower Defense อะอะไรแบบนั้นนะครับผมมาแล้วพี่เบิ้มเรา wave สุดท้ายครับ HP 2,000 นะครับผมฮิวบอส ผมว่าบอสไม่น่าจะรอด เราผ่านได้ง่ายเพราะว่านี่โหมด hard แล้วมากันหลายคนด้วย5คนจริงๆไป Extreme ก็ไหวนะแต่เพื่อนเขาไม่ได้โหวต Extreme กันนะครับผม หมดแล้วใช่ไหม20โอเคตกใจหมดคิดว่าแต่เกมไม่โหลด <laughs> คิดว่าแต่จะค้างนะครับผมถ้าค้างออกเข้าใหม่นี่ไม่น่าจะได้ gem อ่ะ มาดูพืช vs มัมมี่บ้างนะครับผมเพื่อนๆเปลี่ยนด่านนะแล้วเมื่อกี้นี้ผมปลดล็อกเจ้า พีเตอร์อะไรนะ Repeater มานะครับผมเพื่อนๆ500 gem นะครับมาดูความสามารถของเขากันในแผนที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมชอบแผนที่นี้อ่ะเพื่อนๆดูดิมันมีอียิปต์ด้วยนะครับผม <laughs> ซอมบี้เป็นอียิปต์แทนสฟิงค์ไปแล้วนะครับผมนี่แล้วซอมบี้จะออกมาจากตรงนี้เฮ้ย ตัวเขาน่ารักใช้ได้อยู่นะอะไรนะเมื่อกี้เพื่อนว่าอะไรอ่านไม่ทัน วางก่อนแล้วหลุดเต็มเลยตอนนี้โอ้ยด้านหลังไหวไหมอย่าบอกนะว่า เพื่อนเพิ่งโหลดเข้ามา ผมว่าใช่แน่เลย รีบวางด่วนๆเร็วเข้าเฮ้ยไปไหนไปไหนไปมาวางก่อนเร็วหลุดเข้าฐานแล้ว2ตัวเห็นไหมเนี่ยโอเคโชคดีที่มีทับหลังเป็น Repeater 2ตัวนะครับผมวางด้วยดีกว่า วางไว้ตรงนี้1ตัวอ่ะ Repeater กับพืชปกติต่างกันยังไงเนี่ย น่าจะต่างกันในส่วนของ damage ใช่ไหม เพราะว่าของพืชปกติอัพ max แล้ว20ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าของ Repeater เนี่ย25นะครับเพื่อนๆยังไม่ได้อัพเลยเลเวล1นะครับ damage เยอะมากแต่ cooldown นานไปหน่อยทำไมผมรู้สึกเหมือนฐานเรากำลังจะแตก <laughs> <laughs> ทุกคน นายคิดเหมือนกันหรือเปล่า B1 B1 ทำไมนายไม่วาง ไม่รอดครับผม หลุดเข้ามาเยอะขนาดนี้ เราได้โหมด Hard Hard ใช่ไหมครับ เฮ้ย อันนี้มันเฉพาะหัวเลือกหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆ ผมไม่แน่ใจนะ คือถ้าคนเป็นหัวก็คือเลือกโหมด แต่ว่าคนอื่นเลือกไม่ได้อย่างนี้เหรอ ถ้าเป็นระบบแบบนั้นมันจะไม่ยุติธรรมมาดิ ทำไมนายไม่วางอะพวก นายฟาร์มพระอาทิตย์อยู่เหรอ มันหลุดเข้าฐานขนาดนี้แล้วนะ ผมว่าไม่ต้องฟาร์มแล้วมั้งเนี่ย HP ฐานเหลือ10เนี่ย <laughs> เราจะสู้ยังไงเนี่ย ไม่รอดแล้วนะครับผม ถ้าผมวางไปตรงนี้ได้ไหม เอาวางดักตรงนี้ไปครับ ยื้อจนวินาทีสุดท้ายนะครับผม ความฝันของผมในการเห็น The Mummy Return ไม่น่าจะเป็นจริง แพ้อีกแล้วนะครับ แพ้ดีๆ เอาแหละ คลิปวิดีโอนี้หนทางเดียวที่เราจะชนะนะครับผมนั่นก็คือการปลดล็อก Snap Dragon 6,500 gem ขอผมไปฟาร์มก่อนเพื่อนๆ แล้วคลิปถัดไป The Mummy Return แน่นอนครับ